สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับ Toyota VELOZ นะคะ เป็นป้ายแดงเลย เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ เจ็ด ที่นั่ง วันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาทำหุ้มเบาะแบบสวมค่ะ สวมทับคลุมเบาะเดิมนะคะ ทั้งตัวนั่งตัวพิงหัวหมอนเลย ให้เป็นงานเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นนะคะ เป็นหนังตัวพรีเมียมหนา หนึ่ง มิลเต็มนะคะ แล้วก็มีด้ายไนลอนในการเย็บทั้งหมดเลย อันนี้เป็นลายที่ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นลายทรงสปอร์ต เอส ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นสีดำ ได้เย็บสีดำทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นเรียบๆ ไม่ลายเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้เรียบจนเกินไปนะคะ พอมีอะไรอยู่ นี่นะคะ ตัวนั่งตัวพิงเนี่ยก็เป็นงานที่เข้ารูปตามทรงเบาะเดิมทุกอย่างเลย แล้วก็วันนี้ใส่กับตัวปูพื้นที่เป็นรุ่น เจ็ด ดี ด้วยนะคะ เจ็ด ดี ก็คือทำชั้นล่างที่เป็นรุ่น หก ดี ก่อน นะคะ แล้วก็เสริมชั้นบนที่เป็นใยดักฝุ่นแบบนี้สำหรับใครที่เลอะเยอะๆนะคะ ขี้โคลนขี้ดินหรือว่ามีลูกน้อยนะคะ แนะนำเสริมเลย คุ้มค่ามากเพราะว่าทำความสะอาดง่ายกันเลอะกันแบบกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ในตัวนี้ เดี๋ยวมาให้ดูตอนข้างหลังกันนะคะ ข้างหลังปูพื้นก็มีเสริมใยเหมือนกันนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ ชิ้นล่างเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็เสริมใยด้านบนซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตอนที่สามนะคะ ลักษณะเบาะก็จะเป็นแบบนี้ เราสวมให้เต็มตัวแทบไม่เห็นเบาะเดิมเลยนะคะ ตัวนี้งานเข้ารูปสุดๆนะคะ มาเจอกันได้ที่ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ เลย อ่า แล้วก็ด้านหลังของเบาะที่สามนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ของเดิมเนี่ยจะเป็นพรม อันนี้เราทำเป็นหนังหุ้มทับไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตัวปูพื้นนี้ด้วย อืม แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันที่เบาะแถวที่สองนะคะ เบาะตอนที่สองเป็นแบบไหน พับ พับขึ้นมาเลยครับ โอเค เบาะตอนที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย สามารถพับใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตัวพิงมีหัวหมอนนะคะ ทำให้ครบนะคะ ตัวนั่งแบบนี้เลย สวยๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยปูพื้นแถวที่สองที่มีใยเหมือนเดิม รุ่นนี้นะคะก็มีปิดขาบงขาเบาะอะไรให้ครบเลยนะคะ งานที่ร้านก็จะเน้นแบบสวยคุณภาพดี มาเจอกันได้ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ดูงานจริงก่อนค่อยตัดสินใจซื้อก็ได้ หรือว่าจะเข้ามาดูผลงานได้ที่เพจ Facebook นะคะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยเลย เข้าเพจไหนก็ได้มีโพสต์ให้ดูทุกวันเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ